สวัสดีครับ กลับมาพบกับ How to Fit อี พี ที่ หก คอนเทนต์ดีๆ ที่จะมาแนะนำและสาธิตวิธีการตั้งค่าอุปกรณ์ engeniusfit ครับ โดยใน อี พี นี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของการตั้งค่า Radio Setting ครับ Radio Setting ก็คือการปรับนะครับในเรื่องของกำลังส่งของอุปกรณ์นะครับ รวมไปถึงการเลือกใช้ช่องสัญญาณนะครับของตัว Access Point นะครับ เพื่อที่จะทำให้การใช้งานนั้นราบรื่นนะครับ แล้วก็เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันในวิดีโอสาธิตการตั้งค่ากันครับ ให้ทำการเปิดเบราว์เซอร์ที่ใช้งานนะครับ จากนั้นพิมพ์ ยู อาร์ แอล fit dot engenius dot a i นะครับ เพื่อเข้าสู่ FitXpress Cloud นะครับ เมื่อมาถึงแล้วก็ให้ทำการล็อกอินนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ โดยใน อี พี นี้เราจะมาดูในเรื่องของการตั้งค่า Radio Setting กันครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ Network How to Fit นะครับ แล้วก็เรามีอุปกรณ์ของเรานะครับ นั่นก็คือ Access Point หนึ่งตัวนะครับกำลังออนไลน์อยู่นะครับ การตั้งค่า Radio Setting นะครับ สามารถทำได้ตามนี้เลยนะครับ เข้าไปที่เมนู Device ครับ จากนั้นคลิกที่รูปเฟืองนะครับ เลือกที่ Access Point Setting ครับ โดยในเมนูเนี่ยจะมีการแบ่งนะครับในเรื่องของ Radio Setting เนี่ยออกเป็นอุปกรณ์ประเภท Indoor และอุปกรณ์ที่เป็น Outdoor นะครับ Default ที่เราใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น Auto Channel นะครับ แล้วก็ Transmission Power เลือกเป็น High นะครับ ก็คือที่เขา recommend มาให้นะครับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ก็เช่นกันนะครับ การตั้งค่าจะเป็น Channel ที่เป็น Auto Channel รวมไปถึงการตั้งค่า Transmission Power นะครับกำลังส่งในรูปแบบที่เป็น High นะครับ ตัวระบบเองก็บอกเลยนะครับว่าการใช้งานที่แนะนำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนะครับในเรื่องของ coverage ที่เราต้องการนะครับ การทำงานในส่วนของ Wi-Fi นะครับ ในส่วนของ Access Point เนี่ยภาคส่งนะครับ ก็คือตัว Access Point เนี่ยจะต้องส่งออกไปนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยสามารถส่งออกไปได้ไกลอยู่แล้วนะครับ แต่ภาครับก็คือตัว Mobile เองนะครับ หรือโน้ตบุ๊กหรือตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละ สามารถส่งกลับมา หาปลายทางได้หรือไม่นะครับ อันนั้นคือปัจจัยหลักสำคัญของการตั้งค่าในเรื่องของ Radio Setting นะครับ ต่อมาในส่วนของการตั้งค่า Channel นะครับ ในกรณีที่ใช้ตามบ้านนะครับ หรือในสถานที่ที่ ไม่ได้มีการใช้ในเรื่องของ ช่องสัญญาณที่หนาแน่นนะครับ เราสามารถเลือก Auto ให้ระบบเนี่ยเป็นคนจัดการเอง ได้เช่นกัน นะครับ ในหน้า Radio Setting นี้ก็ จะ อธิบายตามนี้รวมไปถึงการเปิดปิดนะครับในส่วนของ Radio นะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการที่จะให้ อุปกรณ์นั้นปล่อยสัญญาณ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองจุดสี่ หรือ ห้า กิกนะครับ เราสามารถที่จะปิดเปิดได้จากหน้านี้เช่นกัน ทีนี้ วันนี้ผมจะมา ลองตั้งค่าให้ดูนะครับ ผมจะเลือก Channel นะครับ สมมุติว่าผมจะ ใน สองจุดสี่ ผมเลือกเป็น Auto นะครับ ส่วน ห้า กิกเนี่ยผมจะเลือกในฝั่งที่เป็น Lower นะครับ ผมเลือกที่เป็น สามสิบหก ถึง สี่สิบแปด นะครับ อยู่ในฝั่งของ Lower Channel นะครับ จากนั้นผม Apply นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ภายใต้ Network How to Fit นะครับ จะใช้ Profile การตั้งค่านี้ทั้งหมด นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับ แต่จะมีบางกรณีครับ ที่เราต้องการที่จะตั้งค่าให้อุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งมีกำลังส่ง ที่สูงขึ้นหรือ เบาลงนะครับ เราสามารถทำได้เช่นกันครับ ไปที่ device ครับ จากนั้นกดไปยังอุปกรณ์ที่เราต้องการที่จะปรับกำลังส่ง นะครับ เราสามารถที่จะปรับกำลังส่งเฉพาะอุปกรณ์ได้เช่นกันครับ หลังจากที่เราคลิกเข้าไปที่อุปกรณ์ตัวที่เราต้องการแล้ว นะครับ ให้เลือกลงมา ด้านล่างในหมวดของเมนูที่ชื่อว่า Radio นะครับ เราสามารถที่จะ override Network นะครับ ของการตั้งค่านี้ออกจาก Wide Setting ได้นะครับ ก็นั่นนั่นหมายความว่าอุปกรณ์ตัวนี้จะมีค่าการใช้งานที่แตกต่างออกจากอุปกรณ์ ทั้งหมดนะครับ โดยในการตั้งค่านี้ผมจะเลือกให้ตัวเนี้ย มีการใช้งานที่ Channel หนึ่ง นะครับ แล้วก็กำลังส่งเนี่ยผมต้องการปรับให้ สองจุดสี่ เนี่ยมีกำลังส่งที่เบา นะครับ เพื่อเพราะว่าผมเน้นการใช้งานอุปกรณ์ในฝั่งที่เป็นคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ผมจะเลือกที่ สิบสอง ดี บี นะครับ เช่นกันผมจะ override ตัว Network นะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวอุปกรณ์ตัวเนี้ยให้มีการใช้งานในฝั่งที่เป็น Upper Channel นะครับ รวมไปถึง ปรับกำลังส่ง นะครับ ให้มีกำลังส่งที่สูงขึ้น ผมอาจจะปรับเป็นสัก สิบแปด ดี บี แล้วกัน นะครับ จากนั้นผมจะทำการ apply นะครับ เพียงเท่านี้ เราก็สามารถที่จะ ปรับนะครับทั้งเรื่องกำลังส่งและ Channel ของอุปกรณ์นะครับแบบรายกลุ่ม และรายอุปกรณ์ได้แล้ว นะครับ หวังว่าคงจะไม่ยากและมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ